เขาสิใส่หยัง
ไม่ต้องใส่ไว้คือเก่า เนี่ยพี่น้องกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมดูนะคะ เอ่อหลวงพ่อท่านอยู่องค์เดียวค่ะ พระส่วนใหญ่มาอยู่กับท่านไม่ได้เพราะว่าท่านข้อวัดเคร่ง ทีนี้ดูวันนี้ พี่พรเนี่ยต้องมาต้มน้ำมันจะไม่มีไฟเลยค่ะเออหลอดติดไว้มีไม่มีเขาจะใช้แบตเตอรี่นะคะ แต่เวลาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นคนข้างนอกออกมาก็ต้อง ถ้าไม่มีงานส่วนใหญ่ก็คือวัดจะไม่เปิดอะไรเลยนะคะก็คือพี่พรเขาจะจุดเทียน ตอนนี้ต้มน้ำร้อนให้หลวงพ่อเพื่อจะให้ฉันนะคะเพราะว่าไปข้างนอกมานะคะแล้วก็หลวงพ่อกำลังไปต้มน้ำอยู่ที่โรงฉันท่านอีกเพื่อที่จะอาบค่ะเนี่ยค่ะกระติกน้ำร้อนพรเอาไฟมาใกล้ๆหน่อย เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะเนี่ยช่วยกัน ส่วนคุณเปลวกำลังไปดูที่ที่จะติดไฟเพื่อที่จะให้แสงสว่างเข้ามาเมื่อกี้แม่ตะวันเข้าไปในกุฏิหลวงพ่อที่หลวงพ่อเอ่อย้ายมาพักเป็นกุฏิอาคันตุกะนะคะ ก็ไม่มีไฟมีเฉพาะ แบตเตอรี่เหมือนกันเนี่ยค่ะบรรยากาศยามโพล้เพล้นะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เอ่อก็อยากจะติดเสาไฟข้างล่างนั้นสองเสา แล้วก็ตรงโรงฉันหลวงพ่อแล้วก็ตรงด้านนี้ด้วยค่ะเนี่ยที่ที่ตรงด้านหน้าวิหารพระเนี่ยค่ะพระศิวลีนี่อีกที่หนึ่งคือต้นโพเนี่ยนะคะอยากติดนะคะแล้วก็อยากติดตรงนี้ด้วยค่ะตรงที่พี่พรต้มน้ำเนี่ย นะคะอีกที่หนึ่งค่ะนะคะแล้วก็ทางขึ้น ศาลาใหญ่นี่ก็อยากจะติดไว้ที่หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะอยากจะติดเอาไว้นี่ศาลาใหญ่นะคะ ในวัดนี้จะมีสิ่งปลูกสร้างแค่ศาลาใหญ่ศาลาเดียวแล้วก็ศาลานี้ก็คือคงของเก่าเอาไว้นอกนั้นก็กางเต็นท์แล้วก็ห้องน้ำค่ะแล้วก็โรงครัวก็เป็นอย่างที่เห็นเปิดอย่างนี้นะคะเปิดอย่างที่เห็น
เนี่ยหนูจะรินน้ำหลวงพ่อไปฉัน
อ่าเอาต้องเอาน้ำให้พี่เปียวฉี่แล้วก็ออกมาแล้วก็เอาน้ำไปถวายท่านกำลังส่งน้ำผู้หญิงไม่ต้องเข้าไป
เอา พี่ตะวันหรือว่าให้พี่เปียวยกไปให้หลวงพ่อด้วยอันเนี้ย
ใช่ใช่ยกไปเทใส่น้ำที่หลวงพ่อกำลังต้มอาบด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปียวไปพี่เปียวไปห้องน้ำก่อนฮะ
อันนี้ยา
อ๋อยาเหรอเอาแล้วเราก็ใส่แก้วที่มีแก้วกินน้ำไหม
นี่
เอากินดีไหม ถ้าแต่ถ้าเราเทอ๋อเทไม่เป็นไรเท นี่นะคะเพราะนั้นขอบอกกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมนะคะ
ใส่กินพอหรือไหมพี่ตะวัน
อ่า
ใส่กิน
หนึ่งได้ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็ประมาณแปดอันนะคะ อยากได้เพราะว่าไปที่ตรงพระหยกด้วยนะคะอีกดวงหนึ่งนะคะฝากบอกบุญมานะคะแล้วก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพทุกๆทท่านที่ร่วมมาห้าบาทสิบบาทร้อยหนึ่งที่ทันทีที่แม่ตะวันบอกบุญไปขอบพระคุณอย่างสูงเพราะว่าอานิสงส์ของท่านจะได้พบแสงสว่างตลอดไปเหมือนที่พระสารีบุตรสมัยที่ท่านยังไม่ได้เกิดเป็นพระสารีบุตรนั้นท่านได้ถวายโคมประทีปนะคะเพราะฉะนั้น ก็อยากให้ทุกๆท่าน ได้ร่วมกันได้ยินเสียงกวาดลานวัดไหมคะหลวงพ่อยังกวาดลานวัดอยู่เลยค่ะพวกเรากวาดฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะก็จะออกไปก่อนเดี๋ยวจะส่งน้ำหลวงพ่อ ให้ถวายน้ำหลวงพ่อเสร็จหลวงพ่อท่านหลวงพ่อจะทำข้อวัดไม่ว่าจะกลับดึกกลับมืดกลับแค่ไหนหลวงพ่อท่านทำวัดท่านสะอาดมากค่ะแล้วเราเจอกันใหม่นะคะนี่ค่ะมันจะมืดลงเรื่อยๆค่ะ